Every fucking beat demolished when I snap, it's fucking game.
โหบอกสอนที่ล่วงเลยเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to NaDia FaraFia Channel vlog วันนี้จะมารีวิวชีวิตเด็กมกรุงเทพค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า น้องๆ คนไหนที่เตรียมกำลังจะมาเรียนที่นี่ควรดูคลิปนี้มากๆ เพราะคลิปนี้จะบอกตั้งแต่วิธีการหาหออาหาร การเข้าในเมืองจากรังสิตไปแถวสยาม ซึ่งตอนนี้นาเดียพาทุกคนเข้าในเมืองอยู่นะคะ วิธีการเข้าในเมืองมีหลายวิธีมากๆ รอบนี้เราพาทุกคนนั่งรถเมล์ก่อน รถเมล์ที่มาถึงอนุก็จะมีสาย สามสิบเก้า กับ ห้าหนึ่งศูนย์
วันเดียวไม่เป็น
พอลงจากรถเมล์แล้วเราก็สามารถที่จะไปสถานีรถไฟ บี ที เอส ได้เลยค่ะจำไว้ว่าถ้าไปไม่ถูกให้ถามคนแถวนั้นเอา แถวนี้มันจะเป็นตลาดตอนกลางวันนะคะ ตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เขาจะเริ่มเก็บร้านช่วง ห้าหกโมงเย็น ชาไข่มุกร้านนี้ ยี่สิบห้าบาท หลังจากนั้นเราก็ขึ้นบันไดมาข้างบนสะพานลอยนะคะ รถไฟมาพอดี เย่พอเราขึ้นมาข้างบนก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลย ดูให้คุ้นซะเพราะพวกยูจะต้องได้มาเจอแน่ๆ หลังจากนั้นเราก็ไปกันต่อ นี่ก็คือสถานีที่เราจะต้องไปซื้อตั๋วนะคะ วิธีซื้อตั๋วง่ายมากๆ แค่กดสถานีที่เราจะลง แล้วก็สแกนจ่ายแค่นั้นเลย หรือมีอีกวิธีก็คือเดินไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็เดินเข้าช่องที่มีลูกศรเอาการ์ดติ๊กแค่นี้เลย และวิธีการขึ้นรถไฟก็คือให้ดูป้ายข้างบน มันจะเขียนสถานีปลายทางหัวกับหางเอาไว้ ถ้าเป็น บี ที เอส สายสีเขียวมันก็จะมีเคหะกับคูคต แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาในสายเคหะนะคะ และแล้วตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ตึกเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เพื่อมากินหม่าล่าค่ะ เออ มาตั้งไกลเพื่อกินหม่าล่า หม่าล่าชามนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อย นะคะทุกคน แล้วแต่เลยว่าเราจะ ดี ไอ วาย ยังไง แต่นาเดียชอบกินพวกทะเลนะคะ มันก็เลยราคาสูงนิดหม่าล่าเจ้านี้ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ
หนึ่ง
มันจะออกแนวจีนแท้ แนวเผ็ดๆ เค็มๆ เพราะว่าคนจีนน่าจะชอบกินเค็ม แต่ว่าที่กรุงเทพอะชอบกินหวาน หลังจากนั้นนาเดียแวะทำธุระแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับบ้านค่ะ มารยาทในการขึ้นรถไฟก็คือให้คนข้างในออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนนั่งรถตู้กลับรังสิตค่ะ เพราะว่ารถตู้จะเร็วกว่ารถเมล์มากๆนะคะ แค่เดินลงมาจาก บี ที เอส แล้วเลี้ยวขวา ลงบันไดมาแล้วก็เดินตรงก็จะเจอสถานีรถตู้เลย ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็จะถึงหน้ามอกรุงเทพเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นหอนอนก็แวะเติมเสบียงซะหน่อย วันต่อมาเราก็มีเรียนเช้านะคะ ค่าวินก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบห้า บาทค่ะ วันนี้เราเป็นนกที่ตื่นเช้านะคะ กับเอาฟิตวันนี้ก็คืออยากใส่อะไรก็ใส่ และที่เห็นคนน้อยวันนี้ก็เพราะว่าปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ มหาลัยเขาก็เลยให้เรียนออนไลน์ไปก่อน แต่ก็จะมีบางคณะแล้วก็บางวิชาที่จะต้องมาเรียนนะคะ
โฟกัสที่การทำโซเชียลมีเดียแต่ไม่ได้โฟกัสที่ ทำทำเว็บด้วยทำแอปด้วยแล้ว ก็ยังมีการ develop พัฒนาเว็บไซต์
และตอนนี้นาเดียกำลังจะพาทุกคนไปทานข้าวนะคะ และวันนี้เราก็ฉายเดี่ยวอีกเช่นเคย ใครที่กำลังจะไปเรียนต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ชินเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันคือเรื่องปกติมากๆ ส่วนนาเดียนั้นชินแล้วนะคะ เพราะว่าเดินทางบ่อยตั้งแต่เด็กๆ วันนี้เราก็กินชาเขียวเออของโปรดอร่อย หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จก็เก็บนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับหอกัน และนาเดียคือผู้ที่มีปัญหากับรองเท้ามากที่สุด ต่อมานาเดียจะพาทุกคนมาแวะซอยรังสิตภิรมย์นะคะ ข้างๆมอกรุงเทพเลย
เอาน้ำเต้าหู้เย็นนะคะ
ทุกคนนาเดียอยากเล่าตอนหนึ่งให้ฟังก็คือตอนที่ไปซื้อน้ำเต้าหู้ ปกติที่ลาวนาเดียจะชอบใส่วุ้นดำ คำถามคือที่ไทยเขาไม่กินน้ำเต้าหู้ใส่วุ้นดำกันหรือวะ เพราะว่าตอนบอกแม่ค้าแม่ค้าทำหน้างง เออ หรือฉันแปลกเอง
แล้วร้านอาหารตามสั่งฉัน
ซอยรังสิตภิรมย์ก็จะเป็นซอยเกี่ยวกับหอพักแล้วก็พวกอาหารนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ร้านหม่าล่าประจำของเรา ร้านนี้ก็ค่อนข้างดีกว่าร้านอื่นๆนะ รู้สึกว่า แล้วก็มีร้านนี้ ก็คือซอยพวกนี้ก็จะเป็นซอยแบบอาหารทั้งหมดเลยนะคะทุกคน แต่เราจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆ
ซึ่งในซอยนี้ยาวมากเลยค่ะ พวกร้านอะไรก็มีหมด
ทุกคนคือเราอยากบอกกับทุกคนว่าเราอยากกินส้มตำอ่ะ แต่เรากินไม่ได้อะ โอ้ น่าอีสมากทุกคน
หลังจากกินเตี๋ยวเสร็จก็ต่อด้วยสตรอเบอรี่ แต่เราซื้อไปแค่ครึ่งโลนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแทบจะไม่ได้กินเลยเพราะว่ามันเน่า วันนี้เรามีเรียนคลาสเพื่อนนะคะ เราก็เลยจะมาใช้ค่าเทอมให้มันคุ้มหน่อย วิชานี้จะอยู่ในคณะการจัดการระหว่างประเทศนะคะ
โรปเลยนะครับสามารถมีไฟจากจีนเนี่ยยาวแล้วข้ามเอเชียกลางเปิดความสู่ไทยจีนเนี่ยจีนต้องการ
วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักยายลูกพีชตัวตึงหัวกะทิ
ยายลูกพีชเรารู้จักกันตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วนะคะ
ที่พวกเรารู้จักกันได้ก็เพราะว่าเป็นเด็กหน้าห้องเหมือนกัน
ยายลูกพีชค่อนข้างเป็นคนจริงใจนะคะ ถามอะไรรู้หมด ยายลูกพีชเป็นอีกคนหนึ่งที่เจอกันครั้งแรกแล้วถูกชะตากันเลย
ประเทศไทยนะในเรื่องของการที่สมอง
การขาดดุลทางการค้าเกิดขึ้นในนั้นแล้วอเมริกาก็เข้ามามีส่วนร่วมกับสงครามตรงนี้ เพราะว่าบางน้ำมันมะกอกบางส่วนก็คือนำมาจากอเมริกาแล้วก็เอาส่งกลับไปขายที่นั่น
ตอนนี้ยายลูกพีชกำลังประชุมงานกลุ่มกันอยู่นะคะ
อิตาลีเนี่ยมันต่ำมีการปิดกั้นทางการค้าไหมหรือการที่เกิดเหตุการณ์มีการแบบหลอกลวงผู้บริโภคอะไร หลักๆก็จะพูด
และดูนางตอนทำงานจริงจังเวอร์ รู้ละว่าทำไมเราคบกันได้ ทุกคนอยากรู้ป่าว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องนาเดียเป็นคนยังไง
เดี๋ยววันหน้ามาทำคลิปให้ดู
บอกเลยว่าตอนจริงจังทำงานนาเดียก็ไม่แพ้กันอะหน้ากล้องมันต้อง
แต่
entertain ไง เออ มันต้อง feel แบบยูทูบเบอร์อะเธอ
นี่ก็พูดหมดไม่ปกปิด
กินข้าวเหรอ
ทุกคนช่วยด้วย รถลากมาอยู่ตรงนี้
เราเดินไงเราแบบเพื่อสุขภาพอ่ะเพื่อสุขภาพถามกูหรือยัง
ไอ้ลูกพีช
รถรถรางอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินข้าวนะคะทุกคน
ขับเร็วขนาดนี้เปิดสนามเลยพ่อ
แกเอาเลย
เขาให้ในในมอเขาให้ขับแค่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ
ใช่ไหม
ไม่ลูกไว้หน้าสูงขนาดนี้แกกล้าขับแรงขนาดนี้ได้ไงงง
เฮ้ยแต่วันนี้อากาศดีนะทุกคน
มันไม่ได้แล้วอะ
เออมันคือด้วยความที่มอเรามันแบบมีต้นไม้อะแล้วมันก็แบบว่า ร่มรื่น โดยอะไรวะเนี่ยป่าดงพงไพร
อันนี้มันคืออันนั้นไทรย้อย ไทรย้อยมันจะมีรากๆแบบนี้แหละ ไอ้รากๆนี่มันไปโตในน้ำได้นะ มันช่วยในการแบบหาน้ำ
แต่มัน
เหมือนรากมัน
มันก็ มันก็ดูเออดูน่ากลัว
น่ากลัว ใช่มันดูน่ากลัว
แต่มันก็ดูร่มรื่นเหมือนกัน แต่หวังว่าจะไม่มี
ปกติปกติจะบอกว่าปกติต้นไทรต้นโพอ่ะเขาไม่ค่อยปลูกในพื้นที่แบบพื้นที่ที่เป็นบ้านคนเขาปลูกในวัด
ใช่ เพราะว่ารากมันไอ้นั่นไง
ใช่รากมันก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือต้นโพมันเป็นสัญลักษณ์ของแบบพุทธศาสนา แก เราก็ต้องเดินมาขึ้นตรงนี้อยู่ดีอ่ะ อันนี้ก็
แล้วเวลาอยู่ด้วยกันคือวุ่นวายสุด
แต่นาเดียชอบที่ได้อยู่กับยายลูกพีชนะคะ เพราะเวลาอยู่กับยายลูกพีชเรามักจะคุยกันเรื่องที่มีสาระ หรือไม่ก็เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง
ไม่ต้องย้ำ
อันนี้นาเดียกำลังโวยวายยายลูกพีชนะคะว่าพาเดิน แต่จริงๆนาเดียก็หยอกเล่นนะคะ เพราะว่านาเดียก็ชอบเดินเหมือนกัน
ทุกคนวันนี้นาเดียกินเย็นตาโฟไทยแลนด์ มีแค่ที่ไทยเท่านั้น ส่วนเจ้ก็คือไปไหนละ ส่วนเจ้ก็คือ กินอะไรก็ไม่รู้ โสดอยู่นะคะทุกคน
괜찮아.
โหบอกโสดที่ล่วงเลยเหรอ เอาใหม่ไหมเดี๋ยวไปซื้อให้ เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมเดี๋ยวไปซื้อให้
เลิกมันไม่มีอันนั้น
ไม่ มันไม่อร่อยอะ กูกูโปรโมทโสดครั้งเดียวแล้ว ขนมมันร่วงเลย
ป่าฝ่าดงพงไพ่พงพี่มาพอคนดีแก้มสีใจวายร่ำ
เรามีเขาจัดงาน
น่าจะเป็นงานที่มีรถมา
เออ ตอนแรกเราว่าเราจะมาถ่ายแบบคอนเทนต์ในเรามีแต่เหมือน เขากั้นเอาไว้อะ ไปเถอะเราไปอยู่ข้างหน้าแทนแล้วกัน จบ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปถ่ายคอนเทนต์ข้างหน้าตึกนะคะ แล้วไอ้ลูกพีชคือน่ารักมากพาทำอะไรก็ทำหมด เพราะว่าแปลกเหมือนกันไปกันได้
เฮ้ยแสงแดดสวย ตอนนี้เรามาที่ข้างหน้าตึกเพชรแล้ว เฮ้ยแดดดี
คิดไปคิดมาแล้วก็รู้สึกว่ายายลูกพีชกับนาเดียค่อนข้างคล้ายๆกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่านิสัยของลูกพีชอาจจะเป็นคนใจเย็น ใจกว้าง จริงใจ แล้วก็โคตรจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ขี้โวยวายด้วย ก็คือนางจะเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง ทุกคนรู้ป่ะว่าเวลานาเดียอยู่กับนางอะคือนาเดียเป็นคนที่เวลาอยู่กับเพื่อนๆส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบสอนคนอื่นมากกว่า แต่พอมาอยู่กับยายลูกพีชอะคือเป็นเพื่อนไม่กี่คนที่แบบสอนนาเดีย แต่มันก็ไม่ใช่เชิงสอนแต่เป็นการแลกเปลี่ยน mindset กันมากกว่า คือนางอ่ะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆในด้านของความคิด มีครั้งหนึ่งที่นางเคยพูดกับนาเดียว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้แกไปถึงเป้าหมายที่แกต้องการได้ คือความฉลาด เป็นคำที่ทำให้ตรึงใจมาก แต่มันก็จริงนะคะ การที่เราอยากจะอยู่กลุ่มเก่ง เราก็ต้องเก่งก่อน มันไม่มีอะไรได้มากันง่ายๆ ต่อมานาเดียก็มานั่งรอส่งยายลูกพีชกลับบ้านนะคะ เพราะว่านางไม่ได้เอารถมา ปกตินางก็ขับรถมานั่นแหละ แต่วันนี้โดนยึดรถ
ตอนนี้เราอยู่หน้ามอ เรารอรถตู้อยู่ Shut up เจ้
ถ้าเอารถมาแต่แล้วมันจะจบแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว
괜찮아.
เย้แล้วไอ้ลูกพีชก็ขึ้นรถแล้ว
นาเดียก็ยืนส่งจนกว่าเจจะขึ้นรถนะคะ
บ๊ายบาย ไปแล้ว หลังจากที่เรานั่งรอส่งเพื่อนเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะทุกคน อิ่มแล้วด้วย ว้าว แกเคยเล่นเหรอ
เคยเล่นอยู่
มันเป็นยังไงวะ
อ่ะ
มันเป็นยังไง
ก็
วันนี้พวกเพื่อนๆเขานัดกันทำงานกลุ่มนะคะ ส่วนนาเดียบังเอิญมาเจอพอดีค่ะ เพราะว่าตัวเองก็มาทำงานเหมือนกัน
ชอบวิชา เอฟ ไอ
เฮ้ย พูดงี้ไงอาจารย์เสียใจเลยมึงพูดว่าอะไรนะ
กูชอบวิชา เอฟ ไอ
ใช่ไหม เราชอบวิชา เอฟ ไอ ที่สุด
ใช่
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์เขามาดู มึงอย่า ฮะ เฮ้ยพูดงี้ได้ไง มึงพูดงี้ได้ไง
ทำแล้วนี่ไง นี่มันทำแล้ว
เออ
โหใครจะไม่ทำล่ะการบ้านจาน เอฟ ไอ
เนอะ ที่สุดชอบที่สุดเลยวิชานี้ทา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  เฮ้ยของอะไรนี่ของนี่ของสอการ์ดด้วย
หืม ใช่ นี่นะคะ
ของโซการ์ดของโซการ์ดอ่ะ
Texture นะคะ
โอเคเอาโอเค
เฮ้ยมึงดูดิปากแบบฉ่ำมากเลยอะเข้ากับหน้ากูมาก
ใช่ไหมต้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วป่ะ
ต่อมาเราก็มาทานข้าวที่โรงอาหารตึกเพชรนะคะ
เจมีนากินเลยค่ะ
กินสุกี้ไก่ สุกี้น้ำไก่ แยกน้ำจิ้ม พิเศษไก่เจ็ดสิบ
อืม เฮ้ยกินอะไรดีวะ คันนิ้งมันกินอะไรอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ เจ๊คะกินอะไรคะวันนี้ เออเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วแหละ ทำสวยๆทำสวย
โคตรจะ healthy อะค่ะ
ๆเออ สองคนนี้กินจืดมากเลยอ่ะแม่ เออ
หลังจากที่พวกเรากินข้าวเสร็จก็แวะซื้อน้ำแล้วก็กลับไปหาเนมกับหลินค่ะ
ทุกคน ยัง นี่หามา อิ่มมากพุงออกอะเฮ้ยดูทางมองทาง นี่ โอ๊ย
แล้วพวกเราก็กลับมาทำการบ้านกันต่อค่ะ
เล้าหมี่ก็คือคนแน่นมากทุกวัน
แต่เหมือนมอกำลังสร้างหอสมุดใหม่เพิ่มนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าจุคนไม่พอเพราะว่าคนเยอะมากจริง
นะ
ตัวดำคือ report speech ใช่ไหมมีนา
อืม นาเดียเขาอยากออกช่องนาเดียมาหลายรอบแล้วนะ
คือตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำข้อสอบ ไม่รู้อะไรเลย
วิชานี้ชอบมากเลยเนาะ
ชอบ ชอบชอบชอบ
ชอบมากชอบมาก
ชอบ
ชอบมาก ชอบมาก
วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราสอบออนไลน์นะคะ พวกเราก็เลยนัดกันมาสามัคคีซะหน่อย มันเป็นการสอบคนละหัวข้อนะคะ แต่ก็มานั่งดูหน้ากันไว้ค่ะ จะได้แลกเปลี่ยน mindset กัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย